มาแล้วครับ ผมก็จะมาให้ชมภายใน ว่า ภายในเป็นอย่างไร เป็นรถใช้งานที่บ้านผมเองนะครับ ระบบเกียร์ 1 2 3 4 5 เกียร์ถอย ระบบเกียร์โอเคครับ แน่น เกียร์ระบบเกียร์แน่น ระบบ เครื่องเสียงเป็นระบบ AM FM นะครับ สามารถใส่แผ่นซีดีด้วยนะตัวนี้ เมื่อก่อนนี้มันใส่ได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง กดไม่ออก เมื่อก่อนนี้ใส่แผ่นซีดีได้ USB ช่องนี้ USB ช่องนี้เสียบเข้าโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กได้ครับ สามารถเปิด YouTube ฟังได้เลย ตัวนี้ ช่องเขี่ยบุหรี่ชาร์จแบตนะโอเค ระบบความเย็น ถ้าเล่นเยอะ รถแอร์ก็จะเย็นนะครับตัวนี้ นี่ก็ระดับแอร์ 1 2 3 4 5นี่ก็ ปรับระดับลมทิศทางลม volume เปิดเสียงปิดเสียงครับ ก็จะเป็นนาฬิกา มองชัดๆตั้งได้นาฬิกานี่ก็จะเป็นช่องใส่โน่นใส่นี่ครับใส่ สามารถจะเป็นนามบัตรน่าจะใส่นามบัตรไฟตัดไฟพามา แอร์ นะครับเป็นพวงมาลัยก็โอเคครับ power นะต้อง ขอโทษขออนุญาต แต่งใส่ชุดไม่เรียบร้อย ระบบเบรกครับนี่ระบบล็อก คลัตช์ติดตั้งเองนะครับตอนนี้ ตั้งเอง ตัวไฟฟ้า โอเคกระจกไฟฟ้า หน้าจอ หม้อน้ำโอเคนะครับนี่เป็นภายใน ด้านบนไฟติดทั้งสองดวง ใช้ได้แต่ด้านหลังครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะ ของใช้ครับ ของใช้ประจำวัน ใช้ประจำวัน จิปาถะ อันนี้ก็จะ เรียกว่าด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นวิว ก็ตัวนี้ก็จะเรียกว่า Isuzu D-Max SLX SLX ตัวท็อปนะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ 1 ชั้น 2 ชั้นยังจะลึกมากตรงนี้ครับ เบรกมือ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะ 4 ประตู มีถ้วยมีชาม มีกินข้าว โอเคครับ จากที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นสภาพภายในรถนะครับ ก็เหลือตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้รอบหน้านะครับ ระบบน้ำ ระบบช่วงล่าง ระบบเครื่องยนต์กลไกเฟืองท้าย ล้อ กระทะล้อเป็นยังไง เป็นอย่างไร ระบบการขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันใน EP หน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ